อี
โอ้โหแล้วแมปนี้
Nurse เหรอ
เอามีดมาแทงกูง่ายกว่า
เหมือนจะ Nurse หรือเปล่า
จริงเหรอ
เออใช่
อ๋อสวัสดี
เกิดบ้านสองชั้น
เฮ้ยลง เจ้าเฟิง
ทำไมหรอ
โอ้หนู
ไม่เป็นตัว
เอาเฟอร์มิตมาเป็นไงล่ะก็เห็นกดกันเร็วอ่ะสอสนอง
ก็ช่างมันเถอะแต่
วอต บิงผ่านกูไปเลย
perk หนูเต็มน่ะหนูก็เลยโอเคช่างมัน
เอาอะไรมาบ้างอ่ะ
เอาทุกอย่าง
เออเห็นกูละ
พี่หนูเอาทุก perk มาเลยหนูจุกได้
เหรอ
จริง
ทุกเปิด
ถ้ามันสามารถแบบกด emoticon แบบว่าโยนใส่ได้นี่หนูแบบ
ธนาโทธนาโทเขียว
นี่แน่โยนแม่งนี่แน่
ซ่อมบ้านใหญ่ได้ไหมอ๋อพี่อ้ำจุกบ้านใหญ่อยู่พี่อ้ำจุก
เราอะปั่นก่อนเราอะปั่นก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยก่อนได้เปล่าปล่อยก่อนได้ไหมปล่อยก่อนแป๊บหนึ่งนะ
บ้านใหญ่อยู่ เขามีรูนด้วยเหรอ
โอเคขอบคุณค่ะมีรูนค่ะ
จุติเลือด
อ๋อแสดงว่ามีตำเหรียญ
โหแล้วแมปนี้แบบตรงที่เป็นกำแพงโคตรน้อยอ่ะ ส่วนที่เป็นกำแพงอ่ะ
ออกบ้านใหญ่
อะไรพี่อ้ำเสร็จแล้วเพื่อน
เตรียมเล่นบ้านใหญ่อยู่ใช่ปะ
ออกบ้านใหญ่
มาสะพานได้มาสะพานได้
เฮ้ยสะพานเสร็จยังอ่ะ
เอาไปปั่นข้างล่างสะพานไปปั่นตรงนู้นต่อตรงนู้น
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs>
วีวีไป โยกไปปั่นฝั่งตรงข้ามสะพานได้ปะ เป็นอะไรเฮ้ย
พอเถอะหนูหายขำแล้ว
หายขำคืออะไรวะ หนูเลิกขำแล้วต้องบอกอย่างนี้ที่หายขำคืออะไร
หนูหายแล้วไงมันหายแล้ว อาการขำค้างอาการอะ
วีวีสนใจป่ะวีวีสนใจป่ะ
เฮ้ยพี่ต้องใกล้ไหมสนใจค่ะสนใจค่ะสนใจ
สนใจป่ะพรุ่งเนี้ย พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้อะไรเหรอ
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้อะไร
ก็พรุ่งนี้ไง
นี่อะไร
พรุ่งนี้ไง
ไม่รู้ พี่อ้ำทำไมจุ๊โหดจังอะ
สองเครื่องเลยนะพี่อ้ำ
ฮะ
ใช่พี่อ้ำทำไมจุ๊โหด
บิงไม่แม่นลองให้คุณพี่มาจุกกูดิ
เขาแบบว่า เขาไอ้นี่ได้ไหมหลัง
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่
หลังกำแพงได้ปะหลังกำแพงเขาเซียนปะ
จุไม่จุเนิร์ดไม่
ฮะ ไม่เห็น
หลัง
ผมไม่ไหว
ไม่เห็นเขาไม่เห็น
กำแพงเขาเซียนปะ
ไม่เมื่อกี้พี่วิ่งเก็บพี่เก็บรอยหลายรอบอยู่
อ๋อเฮ้ยเขาไม่รู้ด้วยเหรอ
มีค่ะ
มี
Can't help falling in love with you
ไม่เห็นพี่ปา
อยู่กับหนู
บิงดักด้วยว่ะ
อยู่กับหนู
อยู่กับพี่เฮ้ย
หนู
อยู่กับหนูอยู่กับหนูอยู่กับหนู
อ้าว
อยู่กับหนูอยู่กับหนู
เฮ้ยโทเทมไฟเหรอ
พี่อ้ำผมให้พี่ดึงทีหนึ่งให้พี่ดึงทีหนึ่ง
ก็โทรได้ไปอยู่หน้าบ้านเลย
ดึงทีหนึ่งดึงทีหนึ่ง ลงมาเลยลงมาเลย
เอาไปเอา
<laughs>
จะบอกว่าเดี๋ยวเอาไปฉายไปใช้เดี๋ยวไปทิ้ง
ไม่เป็นไรพี่ไม่ใช้ไม่ใช้กับเม็ดไม่ใช้ไม่วิ่ง
ไม่กูถือมากูปาทิ้งใครเอาไปทีดิสักคน
หนูเอามาให้หนูเอามาให้หนูพี่มา
แป๊บได้เดี๋ยวให้ฮิวก่อนฮิว
รุ่นหายรุ่นหายรุ่นหาย
อยู่ตรงกลางพี่หนูอยู่ตรงกลางแมปแฮชชิว
ก่อนฮิวก่อน
เฮ้ยทำไมมัน โทเทมระเบิดคนละที่อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไฟสองอัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ
ใช่ที่พี่ถามคนละที่กับพี่
ใช่เหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกลืนกินกลืนกิน
ปาเจอ
พี่ปาเจอตรงไหนอะ
บ้านหน้าบ้านเล็ก
อ่ะพี่ปา
ใช่
เฮ้ยรูนหายไปแล้วนะแต่รูนหายไปแล้วนะ
พี่ปาพี่ปา ชีไปนะชี ชีไปนะชีนะ
อันเมื่อกี้คือหน้าบ้านเล็ก
ฉีกไม่ได้ฉีกไม่ได้ อยู่ในเมส
แกอยู่แกอยู่
พานาบาร์บีคิว ลูน
พี่ปา
บาร์บีคิวมีเหรออาจจะไม่มีก็ได้นะไม่ที่มองตลอดเลย
เอออาจจะไม่มีก็ได้
แตกแล้วยัง
ถอยละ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 
พี่ยังไม่แตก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 
มันคืออะไรอะอีกอันหนึ่ง
ชิบหายแล้ว
กลืนกินแน่เลย
คืนกิน
กลืนกินรูนทานาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้
สักพักเซอร์ไพรส์โทเทมย้าย
ไม่มีพี่ไม่มี
เนิร์ดเดิน
ไม่งั้น ไม่งั้นรูนมันต้องไม่หายพี่เมื่อกี้
เนิร์ด เนิร์ดเดินแล้วกูแตกเลย
ไม่เราหา
ไปหาสองคนไปเหมือนแถวเหมือนจะไปหาคนเดียวนะ บ้าน
สอง
ได้
ใหญ่อ่ะ
สอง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 คนพี่
สองหรือคนเดียว เสร็จแล้วน่ะ
ไม่เสร็จไป
กูไปละ
เขาไปเขาเจอคุณพีท
วีวีพี่
วิโดน น้องเฟิงเป็นอะไรไหมน้องเฟิง
คุณพี่จะ คุณพี่ double heal ก็ได้นะมาแล้ว
น้องเฟิงต้องหลังหลังหลังหาที่
เฮ้ยตาย
น้องเฟิง
พักอ่ะ
ยากแล้ว
ทูแท็บ น้องเฟิงทูแท็บ
ตายยากไหมไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ตายยากแล้วมันไม่พุ่ง
แต่ยังไม่ออกเหรอ
น้องเฟิง
อย่ามาว่าเราว่าดูแดบนะ
เห็นกับตาเห็นกับหน้ากับ
<laughs>
ก็ตายยากมันไม่พุ่ง
ตา
ก็ตายยากเด้
เดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องเดิมเดี๋ยววิ่งล่อให้
โกรธ
เอาชิบหายเจอสองโชคดีวิ่งด้วยคนเนียใครไม่รู้วิ่งด้วยคน
เจอสามนะหนูว่า
วิ่งด้วยคน ออกมาหนักนี้แล้ว
เดี๋ยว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 เขาตามใครอ่ะ
เห็นพี่อ้ำเอ๊ะเห็นกูปะ
เห็นพี่อ้ำกูไปก่อนนะเห็นพี่อ้ำเนี่ย
เอานี่เอานี่
<laughs> กูไปก่อนนะ
เอาผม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 
<laughs> เห็นพี่อ้ำกูไปก่อนแล้ว
เอาผมบ้านใหญ่อยู่ผมบ้านใหญ่
โอเคสรุปเขาเห็นใครวะ
เอาผมเอาผมเอาผม
อันนี้ใครอ่ะ
พี่นี่แหละ
พี่อ้ำ ลุงเบลคือพี่อ้ำ
พี่อ้ำ พี่สามารถเอามาให้หนูได้
เสร็จหรือเปล่า
พี่เอามาให้หนูเลย
300 300
พี่เอามาให้หนู พี่เอามาให้หนูหนูต้องการ
ทิ้งแล้ว
อ้าว
อาริกาโต
เดี๋ยวพี่ปั่นคนเดียวเครื่องเนี้ยไปหาเครื่องอื่นปั่น เอาจริงเหรอแล้วแต่
ไม่
ผมฉีกออกมาแล้วผม
บ้านใหญ่นี่ปั่นเสร็จยังอ่ะ
ยัง
ฉีกออกไปบ้านใหญ่แล้ว
กูไปละ มาแล้วน่ะเป็นตัวเลย
คุณพีทไม่ฉีกไปสะพานอ่ะ
ผมฉีกมา เพราะมันไม่มันลงกับผมนะพี่
ไม่เอาหนูแล้ว
ใช่ไม่เอาหนูแล้วใช่ไม่เอาหนูแล้วใช่
คุณพีทเราอยู่ตรงที่เราโดนแขวนเราซ่อมอยู่
ใช่ใช่
เฮ้ยน้องพีช
เอ้า
อะหน
เอาเฮสวัสดีค่ะยะแบะ
ู
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่
นบแดด นบแดด
เอ้าไม่ได้ใช่ปะ
พี่ไปอะหาทาง
ไม่ได้ด้วย
ทำไมคำนี้ควรจะจบได้แล้วนะ
ฮะอะไรนะ
คำนี้ควรจะจบได้แล้วนะ
คุณพีทมาบ้านเล็กเดี๋ยวฮิวให้มาบ้านเล็ก
ไม่ได้ด้วย
ลามไปลามพี่
เดี๋ยวบังให้ทีนึงบังให้ทีนึงบังให้ทีนึงอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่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 
ตอนนี้อยากเล่นเกมด้วยอ่ะ
น้องพีชอยากเล่นเหรอ
ใช่แต่แบบไม่กลับบ้านเลย
เอา เอา
อ๋อเหรอ
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
เขาอยู่บ้านเล็กนะ
น้อง ยังไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่พี่อยู่กับพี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 ่
ใช่ เปลี่ยนไปกลับ28เลย
โอ้ย อดทนไว้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน เครื่องเสร็จฮิวหน่อยค่ะ
วันที่หนึ่งหนูเปิด
มาแล้วค่ะ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เทอมนะทุกคน
วันที่หนึ่ง
อยู่ห้องเจ็ดค่ะ
เรายังไม่ปิดเลยน้องพีชพี่ยังไม่ปิดเลยปิดเดิมอ่ะ
ใช่ อ๋อหนูอยากลาออกแล้วตอนนี้
อยู่พี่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 
ให้ ให้พี่วี่เลี้ยงหนูจะไปเกาะพี่วี่กิน
อุ้ย อยู่กับพี่พี่เลี้ยงมาม่านะ
เอ๊ะ
หลุดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
เป็นโรคไตไป
พี่อ้ำบ้านใหญ่นี่พี่อ้ำซ่อมเสร็จปะ
อ๋อเหรอมันเดินตามพี่แล้วกูแตก
สวัสดีครับคุณโชค
ไม่ได้เหรอ
เอ้ยตายยาก
บ้านใหญ่นี่ซ่อมได้ไหมหรือว่าต้องซ่อมบ้านเล็กอะ
ตายยาก ซ่อมเครื่องอื่นไป
กลางแมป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 
ขอเครื่องอื่น
คุณพี่ฮิวฮิวฮิว
พี่
double heal ฮิว
พี่แตกแล้วนะ
อ้าวคุณจะฮิว
เราจะไปดู stream พี่
คุณจะฮิวกู
เอ้ยพ่อหนุ่มใจเย็น
ปา
พี่มาบ้านสองชั้น สวัสดีครับใครปั่นอยู่อะ
แยกแยกย้ายแยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อน
อะไรของมึง
โหเจอหนึ่งที่หนึ่งสาม เขามาหาใคร
ผม
เดี๋ยวพี่ไปปั่นบ้านใหญ่เหมือนเดิม
ปั่นฮิวฮิวฮิวพี่ป้อมฮิวพี่อ้อมก่อนฮิวพี่อ้อม
อ้าวพี่อยู่พี่บ้านสองชั้นอะเราอยู่ไหนกัน
หนูอยู่บ้านสองชั้นหนูอยู่บ้านสองชั้นหนูอยู่บ้านสองชั้นหนูสามารถฮิวให้พี่ได้หนูติ๊กไฟฉายอยู่ไปซื้อไฟฉาย
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละเขากลับเขามาหาตาดำเผลอมองเฉยเลย
เขาลงเขาลง
ความอยู่ข้างบ้านเล็กสวัสดีครับวันนี้
แตกครับ
พากันโดดเรียนเหรอ ได้ข่าวมาว่าพากันโดดเรียนใช่ไหม
ใจเย็นพ่อหนุ่มเดี๋ยวดิโอ้ยจะฟันยาให้ได้เลยแมวกูแล้ว
มีกล่องอยู่บ้านสองชั้นนะพีท
โอเค
มันเดินตามพี่แล้วว่ะ ยอม
ใช้ไม่หมดวะ
หนูฉายไฟให้พี่หนูใช้ไฟพี่ให้
ได้ได้ได้อ้าว
เอ้า
อ้าว
ไม่นะ
มีคนรูด
มีคนเทเกมทุกคน เนียนเหรอวะ
เฮ้ยพี่หลุดอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
stream พี่ก็หลุดด้วยอ่ะ
ยกเลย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 
กระต่ายพุ่งพี่เคยได้ยินหนูไหมเ
ยกเลยยกเลย
พี่เคยได้ยินพี่เคย
คยได้ยินกระต่ายพุ่งไหม
ไม่มีหมุนติ้ว
ได้ยินใช่ใช่ใช่พี่เคยได้ยิน
ยกเลยไม่
เลย
ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวเฮ้ยบอลโลทับไปละ
บอโร่ไทม์
ไปบ้านสองชั้นไปบ้านสองชั้นไปบ้านสองชั้น
ดีดีดีเน็ตดีเน็ตดี
พี่ฉีกพี่ฉีกพี่ฉีก
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เน็ตอะไรวะเนี่ย
พี่ฉีก
บ้านใหญ่บ้านใหญ่99นะบ้านใหญ่99จะเสร็จละ
2-3วันเนี่ย รีเกมก่อนนะครับ
ใครแตะเครื่อง99หน่อย
เออไม่กล้าแตะ
ทุกคนนอนไปก่อนนะง่วงมาก
โอเคค่ะพักผ่อนน
ครับผมฝันดีนะ
เราจะกลับมา
ะ
ครับ
ในวันที่แข็งแกร่งกว่านี้
นอนอย่างเต็มอิ่ม
ใช่ว่า
โอเค
จุ๊บๆครับหาอย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะเห็นของใน Discord เปล่า
ใช่
เดี๋ยวนะใครส่งมาเดี๋ยวดูสิ
<chuckles> ก็ดูชื่อคนส่งดิ
จะไล่บล็อกทีละคนเลย
ไม่นะน้องพีชพี่ไม่ได้ตั้งใจจะส่งยั่วน้อง
โอ้โฮ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
พีชพี่ส่งยั่วคนอื่น
คุณโพซิชันเหรอ ถ้าเป็นพี่มี่เราจะไม่บล็อกแต่ว่าโพซิชันเราจะบล็อก
Position Motion
ผมหลุดเหรอ
Position
ใช่ผมหลุดครับผมกำลัง
โอ้ย นั้นฮอทดอกอยู่ที่ไหนครับ
รีเกม ฮอตดอกอยู่ข้างนอกครับฮอตดอกน่า
เจ้าพีชมีแต่คนรังแก
รู้สึกเหมือนวันนี้น่าจะไปนอนข้างนอกครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอสมาธิ
โอ้
ใช่เห็นเขาแบบว่านอนนอนอยู่บนผ้านิ่มๆอะ
กำลังนอนอยู่เหรอ
ข้างนอกใช่ๆ
บอก
รอประตู
บอกมันตื่นเดี๋ยวนี้
<chuckles> บอกให้เรียกให้ตื่นเหรอปลุกให้ตื่นเหรอ
อยู่ประตูบ้านเล็ก
เฟสหนึ่งเฟสหนึ่ง
ปลุก
เอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วในห้อง
พี่ 99 ติดเลยแล้วกัน
<chuckles> ตื่นแล้วมาเร็วมาเร็วอย่างเงี้ยเหรอ รอดกันหรือเปล่าทุกคน
มาหาพี่อะมาหาพี่มาหาพี่เดี๋ยวฉีกให้
โอ้โฮกำลัง
พี่แตกพี่ตายแล้ว
ไอ้นี่กำลังซ่อมเครื่องเลย
นอนก่อนครับ
น้องไปแล้วนะบูบูบู
I will
ได้ครับ GN ครับ
โอเคบ๊ายบายนะ
ช่วยได้นะช่วยได้นะช่วยได้นะช่วยได้
นะทุก
ฝันดี see you
ช่วยได้
คน
ครับ
โอ้ยวุ่นวายมากบ๊ายบายนะ
ลั่นไปทีนึง
<laughs>
ไม่นะ
ไปแล้วเคอร์บี้ไปแล้วบ๊ายบายใคร <chuckles>
ไม่นะ
พี่เปิดประตูบ้านสองชั้น
ทุกคนรอดกันใช่ไหมทุกคน
Maybe พี่อาจจะตาย
ไปประตูผมหน่อยผมไม่ได้
คน
ประตูบ้านสองชั้น
เยี่ยม
พี่เปิดเสร็จเลย
เปิดสอง
พี่มองผีอยู่ ไม่มาหาพี่ว่ะพี่
I will
99พี่ 99
be your
บ้าน
บ้านสองชั้น
hero
ไปบ้านสองชั้น
99
baby
ไปบ้านสองชั้นไปบ้านสองชั้นไปเลย
มาแล้วหนูมาแล้วพี่เปิดออกเลยพี่เปิดออก
อ่ะเปิดเสร็จอ่ะประตูบ้านสองชั้น99เสร็จละแต่ว่าบ้านเล็กไม่ได้เปิดนะไม่ได้เดียว
มาสองชั้นบล็อกให้ได้โอเค
ตอบนะน้องนะน้องนะอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยผีบีบ
ผีบี้
<laughs> กดตายยากออกไปเลยผีบีบ
ไม่นะเหลือ2 นาทีทุกคนรอก่อนนะ
ได้พี่
หมายถึงว่าอีกสองทีเล่นได้ใช่ไหม
ไม่ มีอะไรนะ
ใช่ มันบอกว่าแบบว่าหนูกดออกแต่ทั้งที่ทั้งที่หนูแบบ
โดนแบน
หนู <chuckles> มันเด้งออกมาเองอะนึกออกเปล่าพี่
อ่าฮะ
โอ
อยู่ดีๆภาพ้ก็ค้างแล้วเกมก็หลุด
เรียกของพยาบาล
กล่องพยาบาล
อืม